สวัสดีค่ะพี่น้อง พอกันคือเก่านะจ๊ะมื้อนี้ พาพี่น้องขึ้นมาหาเลาะเบิ่งเห็ดหน้าขาวจ้ะ สิโศกสิมานซ้ำใดกันรุ่นไปน้ำกันมั้งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่มาละสามดอกนี่จ้ะเนี่ย อันหลังจากฝนตกเลยจ้ะพี่น้องขึ้นฝนตก ก็บ่มีเห็ดอีหยังออกมาเพิ่มมาเติมดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดก็สิออกยากๆแน่อยู่ นี่เนี่ยก็เห็ดหน้าขาวเลยจ้ะเนี่ยเป็นเม็ดน้อยๆ กำลังออกแน่เถาไปแน่เนาะจ้ะ จีให้หน่อย เห็ดเผิงเขาหน่อย ยังคนกระไรเนาะจะคนมาเอาเห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง เห็ดพอขั้นน่ะออกหลายเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปยายวาดทั้งไกลก็ได้
เนาะ
เห็ดพอท่านน่ะมี
ดินมึงซุ่ม
เห็ดอีหยังดอกงามๆ
รุ่นมันกันนะพี่น้องเห็ดเผิงตัวอ๋ออย่างเห็ดก้นโคก
เผิงจังได
โอ้บ่ดอกพี่น้อง
เห็ดเผิง
บ่กิน อ๋อ
คลิปนี้ก็มาเบิ่งโคกให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เห็ดอีหยังท่านได้ออกไป สำหรับผู้เบิ่งอยู่ทางไกลเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าฝ่าใจฮ้อนมาเด้อจ้ะเห็นคลิปบ้านเพื่อนก็ได้ สำหรับโคกนี่ยังบ่ทันได้ออกดอกจ้ะเห็ดอะ โคกบ้านเดียววัด ยังบ่ทันได้มีเห็ดอันใดออกเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหน้าขาวก็ออกห่างๆพี่น้อง ห่างอีหลี
ใจเย็นใจเย็นพี่น้องเดี๋ยวจะว่าตัวกัน
ยายวาดเลาะมาพอแห้งแล้วจ้ะได้เห็ดสามสี่ดอก กำลังสิอวยขึ้น แต่ว่าโคกไปเมื่อวานนี่ก็ นี่แน่ก็บ่หลายบ่คุ้มค่าหรอกจ้า สำหรับผู้มาทางไกลก็ได้ คลิปมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง มาบอกพี่น้องว่า เห็ดยังบ่ออกดอกจ้า โคกเนี่ย นี่ละ สองคนเฮาก็ได้ซ้ำนี่ละพี่น้องนะ นี่ ได้เห็ดนาขาว
ห้าดอก
บานสามดอกตูมสอง
สามบาน
แล้วก็เห็ดเผิงน้อยดอกนึงเห็ดเผิงขาวน้อยนะจ้ะพี่น้องแล้วก็เห็ดเพาะสองดอกเท่านั้นละจ้ะ
ท่อนละ <laughs> เบิดโคก
เบิดโคกก็ได้พี่น้อง สำหรับพี่น้องทางไกล อยากมาซองเบิงก็มาได้นะจ๊ะสิคิดฮอดโคก <laughs> แต่ว่า หากสิบ่ได้เห็ดไปแกงนะจ๊ะ พอเห็ดยังบ่ทันได้ออก มื้อนี้ก็พ่อกับพี่กับน้องวันที่ วันที่ยี่สิบหกบ่มื้อนี้ วันที่ยี่สิบหก วันพุธที่ยี่สิบหกนะจ๊ะพี่น้อง เดือนมิถุนาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะจ๊ะ บ่ได้ตัวพี่ตัวน้องเด้อ ก็เลยว่าเฮ็ดคลิปบอกพี่บอกน้องข้างไกลว่าอย่ามาถอนบ่คุ้มจ้า ให้มันออกหลายๆก่อนจังมา โคกฮัตตาได้น้ำพี่น้อง โคกฮัตตาซุ่ม ฝนฮัตตาตกใส่นะจ๊ะหนึ่งหันกันแดงแห้งคักโพด ออกเงี้ยหน้าขาวกำลังห่มเท่านั้นเนาะจ้ะ เป็นบางห่มเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อเห็นหน้าขาวก็ได้ อันนี้ก็ว่าแม่นเห็ดหาดเด้อพี่น้อง เป็นเห็ดอีหยังก็บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ นี่ แต่ว่ายายวาดก็บ่เคยกินดอกเนาะจ้ะแต่เห็นผู้ลางคนเพิ่นกินอยู่ นี่ เป็นอย่าง ลงจากเขาแล้วพาพี่น้องมาให้มาหน้าเพิ่นแล้วเนาะจ้ะ มาเบิ่งสวนมะขามกัน อยู่ทั้งเขาเห็ดก็ยังบ่เกิดดอกเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> อย่าฟ้าวดูฟ้าวมันเด้อจ้ะ ดอกบักขามยายวาด โอ้ ดอกบักขามพ่อเบ้าเขียด <laughs> เออจ้ะพี่น้องแต่ว่าหน่วยก็ท่านได้เห็นดอกพี่น้องเห็นอยู่บ่พอปานใด ดอกโลนเบิดแรงหลายนี่ยังตะขวดนี่มันน่ะ นี่หน่วยเขาแต่เห็นนี่พี่น้องนะ ก็เห็นแน่เนาะก็สิไข่แน่ดอกว่าหมองเนี่ยต้นเนี่ยเป็นบางต้นอีกละเบื้องโลนหลายกว่าจับ ขวนว่างเป้ากับพี่
ก็จะค่อยติดไปดอกพี่ ต้องให้มันแรงเนาะ
เป็นลังต้นนะพี่น้องที่จับ ยังต้นนี้กระโดกดกเคยดกปีกายกระโดกอีกปีนี้พี่น้อง ดอกหน่วยนี่ถ้าซ้ำนี่นะคือได้แล้วนี่จ้ะนะ ซ้ำนี่ก็ได้แล้วเห็นหน่วยแล้วนะ ถือว่าผ่าน แต่ว่าม้วนเป็นดอกนี่ก็ ก็สิมีสิทธิ์อยู่เพราะว่าฝนตกมาแล้ว ต้นบ่จับหลายก็ต้นจับแล้วพี่น้องเอ้ยมันแรงมังหัน ต้นม้วนนี้อยู่ไกลคลอง ไก่คลองมันอยู่เทิงเทิงเทิงนั่นดอกโล้นถิ่มเบิด พาพี่น้องมาหาหน่อไม้พร้อม จักนอนละเถอะ
โอ้หลายนอนอยู่พี่น้องเดี๋ยว
โอ้ เอาเบิดหันแล้ว
<laughs> นี่แต่บึกบึกเลย
สองหนึ่งนอ
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่
อืมแหนงขึ้นยาวเลยนะบ่อยากให้ขึ้นสันได้แหนงนะ สิได้ตัดออกมันนะ
อ๋อ แซมขึ้นมาอีกหลายอยู่ป่ะ
แต่
เดี๋ยว
เอาจัดการ
แต่เตาอีกหลายอยู่
ตัว ปาดพี่น้อง
เอาเนาะ
จัดการเลย
อืมครับพี่น้องเลย
นอเดียวก็กินบ่เบิด
นอนแล้วบ่ตกสามโลบ่
อืมนอนนี่เดี๋ยวเอาเนี่ย
ใช่
สิขามไปใส่
โอ้ <laughs> โอ้ยังถือบ่เห็นอยู่พี่น้อง
เออ ยกออกก่อนอันนั้นล้ำมันน่ะเสียบเกิดบ่ มาฟันไว้ตะพุ่นตะ เฮ้ย อย่างนี้ นอนหน่อยๆก็หลายอยู่เนาะ อ่านอนนี่สมัยยาวแต่ฟันตำๆหมดเด้อ
บ่
แม่นตำๆติดกกละเออ อืมพี่น้องเอ้ย มันนี่จงไว้ก่อน
บ่ขาดสี่โลแล้วนะ
อืม
พี่น้องท้ายไหวบ่
ไว้ <laughs> แท้ๆเลย โอ้ยมาเอาไปแกงเด้อผู้ใด พี่น้องเอ้ยมาเอาไปแกงเด้อ สดจากสวนห้องนี่แหละ ก่อเดียวได้อนี่ <laughs> ยังมาหันได้ไปก่ออื่นอยู่แต่ว่าก่อเดียวก็พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
<laughs>
ไปพี่น้อง
ต้นนี้หน่วยงามอยู่ติดแล้ว พี่น้อง สำหรับบักคำ ต้นนี้ก็ติดอยู่ จักสิติดซ้ำใดล่ะพี่น้องเอ้ยปีนี้ ถ้าหน่วยให้เห็นจังสี่เลย คือดีใจแล้วนี่จ้ะเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ก็มีเนี่ย ถ้าออกสีจังสี่ก็คือสำบายใจเราจ้ะนะ เห็นตะขวน สวนมะขาม ต้นนี้ก็ติดบ่หลายปานใด ทั้งนี้ก็บ่ปานใดพี่น้อง ต้นนี้ปีกายดกอย่างดกเลย ทั้งนี้ต้นน้อยอยู่ นี่กำลังลงใหม่ กำลังงาม ตายพี่น้อง ที่เห็นเป็นว่างๆต้นน้อยขึ้นใหม่นะเอามาสาม มันตาย นี่ก็เหลียวเห็นหน่วยอยู่ เหลียวเห็นหน่วยเนี่ย แต่ว่าบ่หลายปานใด เนาะ ถ้าเหลียวเห็นจังสี่ดกๆคือสิไข่อยู่ <laughs> อันนี้ยังพี่น้องเอ้ยแรงแห้งหลายล้นเบิดพุ่นน่ะ
เนี่ยสองเทียซ้อนเนาะ
เอ้ย แรงจนมันตายเบิดนี่เจ้านี่ปลูกมันไว้นี่พี่น้องมึง ตายเบิดมัน สามบ่บาทบ่ไหว มองนี้เขาก็ยังปลูกไม่อยู่ กำลังงาม ว่าจะเอาหอมมาลง ปลูกนี่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยอยู่เด้นี่ ติดดอกอยู่แต่ว่ากับบ่ทันอยากให้ติดหลาย ต้นมันยังอ่อนอยู่ มีหน่วยบ่เนี่ยต้นเนี่ย มีห่างๆ ผุ่นควน โลนเบิด